ความก็ให้เป็นไปตามกฎหมาย ทหารคุมเข้มชายแดนไทยลาวหลังกองกำลังไม่ทราบฝ่ายปะทะกับทหารลาวบริเวณฝั่งตรงข้ามอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายกระสุนตกใส่หลังคาบ้านของประชาชนฝั่งประเทศไทยโชคดียังไม่มีคนบาดเจ็บด้านผู้นำชุมชนเตือนชาวบ้านงดทำกิจกรรมบริเวณชายแดนและร่วมกันสอดส่องคนแปลกหน้าด้านทหารไทยส่งหนังสือแจ้งเตือนทางการลาวพร้อมวางกำลังเฝ้าระวังตลอดแนวชายแดนล่าสุดอุทยานแห่งชาติภูชีฟ้าประกาศปิดจุดชมวิวชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยของประชาชนและนักท่องเที่ยว คืบหน้าการค้นหาผู้สูญหายในซากตึกสตง.ถล่มผู้ว่าชัชชาติเผยเหลือโซนสุดท้ายที่ยังไม่ได้ค้นหาคือช่องบันไดซ้ายมือคาดประมาณ4วันเคลียร์พื้นที่ได้หมดก่อนส่งคืนให้เจ้าของอาคารยืนยันไม่มีอะไรหนักใจแต่กังวลที่ยังหาผู้สูญหาย14คนยังไม่เจอด้านเจ้าหน้าที่กรมโยธาธิการและผังเมืองพร้อมตำรวจพิสูจน์หลักฐานยังเข้าเก็บหลักฐานชิ้นส่วนปูนตามจุดต่างๆต่อเนื่องโดยวันนี้เตรียมเปิดพื้นที่ให้สื่อติดตามอย่างใกล้ชิดขณะที่ DSI เชิญผู้เชี่ยวชาญด้านคุมงานก่อสร้างมาวิเคราะห์สาเหตุตึกสตง.ถล่มชี้มีพิรุธหลายประเด็นทั้งกรณีเริ่มทำสัญญาไปแล้ว501วันแต่กลับมาเสนอแก้ไขสัญญาลดเสาเข็มใต้ดินรวมทั้งกรณีแก้ไขสัญญา9ครั้งจุดสำคัญคือการแก้ไขสัญญาครั้งที่4ปรับผนังปล่องลิฟต์ทำเสา2ต้นของตัวอาคารพังคาดว่าเป็นจุดวิบัติของตัวอาคารแถมพบข้อพิรุธอาจมีการล็อกสเปคยี่ห้อลิฟต์ผู้บริหารด้านอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเตรียมเรียกประชุมคณะพนักงานสอบสวนคดีโนมินีวันนี้ DSI ส่งข้อมูลการวิเคราะห์คดีฮั้วเลือกสวปี 67 ทั้งความสัมพันธ์ของคณะบุคคลเส้นเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า500ล้านบาทการกาคะแนนและการนับผลคะแนนส่งให้กับกกต.พิจารณาตามกฎหมายเลือกตั้งหากพบว่ากระทำผิดจริงให้กกต.ส่งเรื่องไปศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองให้ใบแดงเพิกถอนสิทธิสวคาดกกต.ดำเนินการได้สัปดาห์หน้าส่วนคดีฟอกเงินและอ้างยี่อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานสอบปากคำพยานทั่วประเทศจำแนกกลุ่มคนและพฤติการเบื้องต้นคาดว่าอาจมีสวบางคนมีความผิดทั้งคดีฮั้วและฟอกเงินด้านผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญทำหนังสือลับแจ้งปลัดกระทรวงมหาดไทยพบ3บุคคลอ้างตัวเป็น DSI บังคับอดีตผู้สมัครสว2รายให้ยอมรับว่าฮั้วเลือกสวแถมถอดปลั๊กกล้องวงจรปิดในบ้านไม่ให้บันทึกภาพและเสียงเชื่อไม่ใช่ DSI ตัวจริงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเผยเตรียมเสนอที่ประชุมครม.วันนี้เคาะแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทให้กลุ่มอายุ 16-20 ปีจำนวน 2.7 ล้านคนวงเงิน 27,000 ล้านบาทหากครม.เห็นชอบก็ดำเนินการตามไทม์ไลน์เริ่มแจกได้ในไตรมาส 2 ของปีนี้คือช่วงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน 68 แน่นอน
ช่วงนี้ติดตามเรื่องเล่าการเมืองนะคะ ประเด็นการเมืองวันนี้ค่ะ โฟกัสไปที่กรณีที่สภามีการของงบปรับปรุงส่วนต่างๆของรัฐสภานะคะ จนถูกตั้งคำถามถึงความเหมาะสมค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะสสพันทินน่วมเจิมก็ออกมาแฉเรื่องนี้นะคะ พาทีมข่าวการเมืองของเราไปสำรวจแต่ละจุดของสภาที่มีการของงบมาปรับปรุงจุดแรกที่คุณพันทิน สสกทมพรรคประชาชน พาทีมข่าวของเราไปสำรวจ คือจุดนี้ค่ะเป็นศาลาแก้วที่ด้านหน้าสภานะคะ ซึ่งสภาเนี่ยของงบปรับปรุงศาลาแก้ว2หลัง รวม 123 ล้านบาทค่ะสสพันทินระบุนะคะว่าจากการซักถามก็ยังไม่รู้ว่าจะปรับปรุงยังไง และที่ผ่านมาก็ถูกตั้งคำถามถึงความคุ้มค่าในการใช้ประโยชน์ อีกอย่างคือที่ศาลาแก้วค่อนข้างร้อน ถ้าจะติดแอร์ก็ต้องใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะค่ะจากนั้นก็นำทีมข่าวมาที่ครัวหรือว่าโรงอาหารนะคะ ซึ่งสภาของงบปรับปรุงพื้นที่ครัว 117 ล้านบาทไป แล้วก็อธิบายว่าเดิมศูนย์อาหารเนี่ยจะอยู่ที่ชั้น 1 แต่สภาจะใช้ชั้น 1 เป็นศูนย์นันทนาการ จึงต้องย้ายครัวมาอยู่ที่บริเวณชั้น B2 แต่คำถามก็คือถ้าจะทำครัวมันต้องใช้หลักร้อยล้านเลยหรอจะทำภัตตาคารขนาดยักษ์หรืออย่างไรนะคะ ซึ่งสสพันทินก็ได้พาทีมข่าวของเราไปสำรวจอีกหลายๆจุดค่ะ ที่มีการขอปรับปรุง และจุดสำคัญจุดหนึ่งก็คือห้องประชุมงบประมาณที่สภาของงบไปปรับปรุง 118 ล้านบาท ระบุนะคะว่าทุกอย่างมันโอเคหมดแล้ว ตนก็นั่งประชุมในห้องนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไร แอร์เย็นไปด้วยซ้ำจึงถามไปว่าจะปรับปรุงอะไรบ้าง แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบค่ะ
มาใช้ในฐานะผู้ใช้งาน ผมคิดว่าผมไม่ได้ติดขัดอะไร
ครับ
ผมเสียดายเงินจากภาษีประชาชน100 กว่าล้านที่ต้องมาปรับปรุงอะไร ผมยังตั้งคำถามนะว่าทำอะไร
อืม
เก้าอี้มันใช้ไม่ได้แล้วหรอ หรือมัน
ครับ
เสียงมันไม่ดัง หรือคอมมันใหม่อะครับ มันไม่ถึง5 ปีอะครับ
อืม
หลายประเทศเนี่ยเน้นความเก่าความขลัง
ครับ
ใช่ไหมครับเป็นแลนด์มาร์คเป็นอาคารประวัติศาสตร์เดิมมาใช้ maintain ให้ดีดีกว่านะครับไม่ไอระบบแบบต้องสร้างใหม่ใหญ่ๆเนี่ยส่วนใหญ่เกิดขึ้นในประเทศที่กำลังพัฒนาทั้งนั้น
ค่ะซึ่งสสพันทินก็ระบุถึงการออกมาตั้งคำถามเรื่องงบของสภานะคะว่าไม่มีใครอยากเผาบ้านตัวเอง แต่ถ้าเราตรวจสอบการใช้งบประมาณของทุกหน่วยงานในประเทศไทย ประชาชนต้องตั้งคำถามแน่นอนว่าเราเป็นยังไง ถ้าเราไม่โปร่งใสเองใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่ายแล้วเราจะไปตัดคนอื่นได้อย่างไร ส่วนที่เลขาธิการสภาชี้แจงว่างบประมาณที่ขอผ่านคณะกรรมการที่มีประธานสภารองประธานสภาแล้วคุณพันอินบอกว่าก็เป็นการอ้างความชอบธรรมว่าผ่านกระบวนการมาแล้ว เป็นข้ออ้างคลาสสิกของหน่วยงานราชการทั้งหมดว่ามีกระบวนการมารองรับ แต่ไม่สามารถตอบคำถามชาวบ้านได้
พูดแบบภาษาชาวบ้านคือเหมือนเผาบ้านตัวเองเนอะแต่ว่าอย่างผมก็ยืนยันว่า
ใช่ ใช่
ถ้าเผื่อเราจะตรวจสอบ การใช้งบประมาณของทุกหน่วยงานในประเทศไทย
ต้อง
แล้วเราเองเนี่ย
ระวัง
เป็นอย่างไรประชาชนต้องตั้งคำถามแน่นอนก็ยืนยันว่าถ้าเกิดเราไม่โปร่งใสเองนะครับแล้วเราใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่าย แล้วเราจะไปตัดคนอื่นได้ยังไงอะครับ
ครับ
เราจะไปท้าทายเราจะไปถามคนอื่นได้ยังไงในเมื่อตัวเราเองก็เป็นซะเองก็เป็นการอ้างความ
คุณผู้ชมครับในขณะที่สสไอติมครับก็ได้เปิดเผยเป็น 15 โครงการที่ทางสภานั้นของบมาปรับปรุงแล้วก็สร้างเพิ่มเติมนะครับรวมถึงตั้งคำถามว่าสภานั้นเพิ่งเปิดใช้มา 5 ปีแต่จะปรับปรุงต่อเติมแล้วระบุว่าเป็นการฟุ่มเฟือยนะครับคุณพริศ วัชรศิลป์ครับสสพรรคประชาชนในฐานะประธานคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองสภาที่เพิ่งประชุมพิจารณาเรื่องที่สภาขอปรับปรุงโครงการต่างๆไปเมื่อวันพฤหัสที่แล้วนะครับโพสต์ Facebook หัวข้อเปิดคำของบ 69 ของรัฐสภาจับตา 15 โครงการมูลค่าสูงปรับปรุงติดตั้งระบบเติมแต่งอาคารรัฐสภาซึ่งประกอบด้วย 10 โครงการที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณโดยครม.และอยู่ในร่างพรบงบปี 2569 แล้วนะครับอย่างเช่น พัฒนาระบบภาพยนตร์ 4D 180 ล้านบาทนะครับปรับปรุงศาลาแก้ว 2 หลัง 123 ล้านบาทปรับปรุงห้องประชุมงบประมาณ 118 ล้านบาทปรับปรุงพื้นที่ครัวของอาคารรัฐสภา 117 ล้านบาทนอกจากนั้นก็ยังมีอีกหลากหลายนะครับรวมทั้งหมด 956 ล้านบาท และ 5 โครงการที่หน่วยงานทำคำขอแต่ว่ายังไม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณก็อย่างเช่นก่อสร้างอาคารจอดรถรัฐสภาเพิ่มเติม 1,529 ล้านบาท ออกแบบและตกแต่งฉากหลังบัลลังก์ประธานสภาในห้องประชุมสุริยัน 133 ล้านบาท แล้วก็มีซ่อมแซมปรับปรุงเสาไม้ซึ่งเป็นไม้สักอีก 31 ล้านบาทรวมอีกหลายโครงการนะครับทั้งหมดอยู่ที่ 1,817 ล้านบาทสสพริษฐ์ตั้งคำถามว่ารัฐสภานั้นเพิ่งถูกสร้างด้วยงบประมาณ 22,987 ล้านบาทและเพิ่งจะเปิดใช้มาประมาณ 5 ปีจึงต้องตรวจสอบโดยละเอียดว่าสิ่งที่ขอนั้นมีความจำเป็นต่อการใช้งานและการทำหน้าที่ของสภาจริงหรือไม่ โดยระบุถึงการปรับปรุงห้องประชุมงบประมาณกว่า 118 ล้านบาทนะครับทั้งๆที่ยังใช้งานได้ตามปกติและการออกแบบและตกแต่งฉากหลังบัลลังก์ประธานสภาในห้องประชุมสภา 132 ล้านบาทซึ่งดูเป็นการตกแต่งที่ฟุ่มเฟือยและไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับการทำให้การประชุมสภานั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยในวันพฤหัสนี้ครับ 8 พฤษภาคมคณะกรรมาธิการจะพิจารณาเรื่องนี้ต่อและจะให้นำคณะกรรมาธิการสำรวจแต่ละโครงการตามจุดต่างๆในอาคารรัฐสภาด้วยนะครับ ในขณะที่สสภัคมลหนุนอนันต์ครับจากพรรคประชาชนก็โพสต์ถึงเรื่องนี้เช่นกันโดยระบุว่าเคยนำเข้ามาพิจารณาในคณะกรรมาธิการกิจการสภาและช่วงหนึ่งเนี่ยก็ได้พูดถึงโครงการโรงภาพยนตร์ 4D นะครับว่างบประมาณตั้งต้นที่เสนอเข้ามาตอนแรกเนี่ยคือ380ล้านบาทแต่หลังจากถูกทักท้วงอย่างหนักก็เหลืออยู่ที่180ล้านบาทครับ
ค่ะในขณะที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยก็มีความเห็นเรื่องนี้ที่แตกต่างกันออกไปนะคะอย่างสสอดิศรเพียงเกตค่ะก็เห็นว่าควรสนับสนุนให้ปรับปรุงรัฐสภาพัฒนาไปในทางที่ดีนะคะโดยคุณอดิศรเพียงเกตสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยค่ะในฐานะกรรมาธิการกิจการสภาผู้แทนราษฎรก็พูดถึงกรณีนี้ว่าตนเห็นรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็ควรสนับสนุนให้รัฐสภาพัฒนาไปในทางที่ดีเป็นการพัฒนาบ้านของฝ่ายนิติบัญญัติเชื่อว่าจะมีการทุจริตยากมากแต่ทั้งหมดควรให้สภาตัดสินและพิจารณาในรายละเอียดว่าเหมาะสมหรือไม่แล้วก็บอกว่าขอให้ทุกฝ่ายและสื่อมวลชนมองในแง่ดีอย่าขัดขวางงบนิติบัญญัติที่เป็นตัวแทนของทุกฝ่าย
การของงบมาเพื่อพัฒนาปรับปรุงให้สภาเป็นที่น่าศึกษาน่าทัศนศึกษาน่ามาเยี่ยมจึงเป็นสิ่งที่ดี ที่สภาเนี่ยผมเรียนนะฮะพี่น้องประชาชนเลยว่าเป็นองค์กรที่ เจ้านายเยอะจริงๆสำลีหล่นยังไม่ถึงพื้นก็รู้ว่าใครทุจริตหรือไม่หรือใครทำนะครับ
ค่ะ
การที่จะมาทุจริตหากินที่สภาเนี่ยยากมากครับคืออย่ามองคนอื่นว่าทุจริตหมดสิครับ อันนี้ยังสภาก็ยังไม่เข้าอะไรก็ไม่เข้าเลยเนี่ย
ค่ะ
ไปเลยแล้ว
ค่ะ
ผมว่านะให้โอกาสฝ่ายนิติบัญญัติในการที่จะบริหาร
ที่ประธานวิปรัฐบาลค่ะคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยเนี่ยมองว่าไม่มีความจำเป็นอะไรต้องไปปรับปรุงไปรีโนเวทแล้วก็มองว่าควรให้ความสำคัญกับการกระตุ้นเศรษฐกิจก่อนอะไรที่หน่วยงานเสนอมาแล้วไม่เป็นประโยชน์ไม่สร้างการกระตุ้นเศรษฐกิจก็ต้องช่วยกันตัดค่ะ
ยังไม่เคยได้ยินสสคนไหนพูดในสภาว่าอยากให้รีโนเวท ทั้งหมด เพราะว่าสภาแห่งนี้เพิ่งเปิดใช้มาไม่นาน คิดว่าไม่มีความจำเป็นอะไรจะต้องไปทำขนาดนั้น
อืม
นะในท่ามกลางภาวะวิกฤตขนาดนี้ อยากให้ไปแก้ปัญหาให้ประชาชนก่อน ผู้แทนควรได้รับการดูแลทีหลังประชาชนอยากทำโรงหนังอะไรเนี่ยผมว่าเกินไปละ อยากดูหนังก็ไปดูที่โรงหนังดิขอให้กลับไปถามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซะก่อนก่อนที่คุณจะใช้งบประมาณไป
ส่วนทางด้านรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2นะครับคุณภราดรปริศนานันทกุลนะครับชี้แจงถึงแนวคิดที่จะปรับปรุงจุดต่างๆโดยเฉพาะการเปลี่ยนสระมรกตเป็นห้องสมุดเนี่ยบอกว่าอันนี้เป็นแนวคิดของประธานวันนอร์ครับ คุณภราดรนะครับรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2ก็เปิดเผยบอกว่า นายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรเห็นว่าพื้นที่สระมรกตเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์จึงต้องการปรับเปลี่ยนย้ายห้องสมุดจากชั้น 9 มาเป็นห้องสมุดที่เปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปสามารถเข้ามาใช้งานได้โดยในขณะนี้ครับก็ได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาพิจารณาว่าจะสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้มากน้อยแค่ไหนเนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อรับกับโครงสร้างและเรื่องนี้ก็เป็นเพียงแนวคิดเท่านั้นยังไม่ได้มีการจัดทำคำของงบประมาณในปี 69 ครับ
ซึ่งการเป็นสระมรกตขนาดนี้เนี่ยมันไม่ได้ใช้ประโยชน์นะฮะท่านประธานก็มองเห็นว่าควรจะเอาพื้นที่เนี่ยไปใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุด ก็คิดว่าอยากจะ ย้ายห้องสมุด ลงมาด้านล่างนะครับแล้วก็จะเปิดโอกาสให้ประชาชนเนี่ยได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ ไอ้ตัวเนี้ยยังไม่ได้ อยู่ในงบประมาณ 69 นะครับ
ส่วนเรื่องที่สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรครับจะทำคำของงบประมาณเพื่อปรับปรุงติดเครื่องปรับอากาศศาลาแก้วนั้นส่วนตัวเห็นว่าปัจจุบันศาลาแก้วแทบจะไม่ได้ใช้ประโยชน์กันอยู่แล้วเนื่องจากเป็นศาลากระจกที่ร้อนมากทางเจ้าหน้าที่จึงมีแนวคิดปรับปรุงให้สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่มากขึ้นซึ่งเรื่องนี้เมื่อจัดทำคำขอก็จะอยู่ในร่างงบประมาณปี 69 แล้วครับทางกรรมาธิการพิจารณางบประมาณก็จะได้พิจารณาถึงความเหมาะสมต่อไป แต่ว่าไงก็ตามครับตามในส่วนที่ตนรับผิดชอบนั้นคือโครงการปรับปรุงพิพิธภัณฑ์รัฐสภาซึ่งมีการของงบจำนวน120ล้านบาทเนื่องจากปัจจุบันพิพิธภัณฑ์จัดพื้นที่ไว้อยู่แล้วแต่ยังไม่มีรายละเอียดจึงขอจัดงบประมาณเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มรายละเอียดเข้าไปให้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตเล่าเรื่องราวประวัติรัฐสภาเพื่อเป็นความรู้ให้กับพี่น้องประชาชนก็เชื่อว่าจะมีความคุ้มค่าครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องเล่ารอบโลกกันต่อค่ะ
พะโล้เข้มข้น นุ่มเข้าเนื้อ ต้องรส ดีเมน
BC Music Festival เทศกาลดนตรีสุดฮอตทั้งหาเสาร์ที่ 31 พฤษภาคม แดนซ์มันไปกับ The Toy Atlas Alley Perseus Paper Play Bad Mixy Bliss Smith เก๋ไก๋ Amanda โบเมลดา แต้ว ลิงออ และวันอาทิตย์ที่ 1 มิถุนายนริสนันไปกับ Body Slam Jeff Satur Polycat Proxy Pixie Slap Kiss Mean Band Bliss Smith เก๋ไก๋ Amanda โบเมลดา ลิงออ ราคาบัตรเข้างาน 1,500 บาทต่อวัน ราคา Early Bird 1,300 บาทต่อวัน ระยะเวลา Early Bird ตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคม 10 นาฬิกาถึง 16 เมษายน เวลา 23 นาฬิกา 59 นาที VIP Package ราคา 13,000 บาท ได้รับบัตรเข้างานวันละ 2 ใบ พร้อมที่พัก 3 วัน 2 คืนที่ซีแซนซันหัวหินรีสอร์ท เริ่มจำหน่ายบัตร BC Music Festival วันที่ 31 มีนาคม เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไป ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์
พบกับกวางใน Open House ที่จะพาทุกคนมาชมอสังหาริมทรัพย์ ทั้งในเรื่องของดีไซน์และการลงทุน ทั้งในบ้านใหม่และบ้านรีโนเวท รวมไปถึงโรงแรมและคาเฟ่ ติดตาม Open House กันบนช่อง 3 plus News และทั้งบน YouTube และ Facebook นะคะ
ประโยคสุดท้ายที่คุณพูดกับคนในครอบครัวคืออะไร
ผมเป็นหัวหน้าครอบครัวตัดสินใจเองได้ มีใครใหญ่กว่าผมอีกเหรอ
ฉันจะอยู่เป็นมารขวางความสุขของพวกมันจนกว่าจะตายในข้าง
ต่อหน้าฉัน แกไม่มีสิทธิ์ทำร้ายลูกฉัน
ต่อหน้าฉัน แกก็ไม่มีสิทธิ์ทำร้ายหลานฉันเหมือนกัน
นี่พวกเมียน้อยมันต้องแกล้งโง่อย่างทุกคนเลยใช่ไหมพวกเมียหลวงที่ชอบเหยียบย่ำคนอื่นให้ลงต่ำเพื่อยกตัวเองให้สูงขึ้นพี่คิมคิดว่าฉลาดแล้วเหรอแน่นอน
กินของเหลือเหมือนแม่นายได้หรือเปล่า
อย่าล่วงเกินคุณแม่ของผม
คำก็เลวเหมือนแม่สองคำก็เลวเหมือนแม่แต่พ่อไม่เลวมากเลย
ไอ้คิมแกออกไปจากบ้านฉันเลยไป
เมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาว เริ่ม 25 มีนาคมนี้ ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus
แต่ว่า
ฉันทามติถูกไหมถูกไหม
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลนักข่าว เอาดับ
สนับสนุนโดยยูโรช็อกโกพายพายนุ่มๆ อร่อย ชุ่มช็อกโกแลต เซ็นทรัมซิลเวอร์ 50 plus วัย 50 ปีขึ้นไป เสริมด้วยเซ็นทรัมซิลเวอร์ 50 plus เพื่อความมั่นใจเช็คเลขทะเบียนและฉลากภาษาไทยก่อนซื้อเพี้ยนจือหวังทุกครั้ง
เรื่องเล่ารอบโลกนะคะ ดูเรื่องของข้อตกลงทางการค้าระหว่างสหรัฐแล้วก็หลาย ๆ ประเทศค่ะ ที่ล่าสุดโดนัลด์ทรัมป์นะคะย้ำว่าเขากำลังเจรจากับหลายประเทศ รวมทั้งจีนด้วย แต่ว่าสหรัฐจะเป็นฝ่ายกำหนดข้อตกลงเองค่ะ โดยโดนัลด์ทรัมป์พูดกับผู้สื่อข่าวบนเครื่องบิน Air Force One เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ บอกว่าเรากำลังเจรจากับหลายประเทศแต่สุดท้ายแล้ว ผมจะกำหนดข้อตกลงของตัวเอง พวกเขาไม่ได้กำหนด พวกเขาโกงเรามานานหลายปี ผมจะเป็นคนกำหนดข้อตกลงทุกประเทศ ทั้งมิตรและศัตรู โกงเรามานานหลายปี ดังนั้นเราจึงจะไปพบปะกับพวกเขาเกือบทั้งหมดรวมถึงจีน แต่สุดท้ายผมจะกำหนดข้อตกลง แล้วก็บอกว่าตอนนี้เราไม่ได้ทำธุรกิจกับจีนเลย เพราะภาษีศุลกากรสูงมาก จนพวกเขาไม่สามารถทำธุรกรรมได้ เพราะเหตุนี้เราจึงประหยัดเงินไปได้หลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าเขาไม่มีแผนที่จะพูดคุยกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน ซึ่งก็ทำให้ความหวังที่ความตึงเครียดทางการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนจะเกิดขึ้นไม่คืบหน้าค่ะ ในขณะเดียวกันค่ะทรัมป์ก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Truth Social นะคะว่าสหรัฐจะคิดภาษี 100% แก่ภาพยนตร์ที่ผลิตนอกสหรัฐ แล้วก็มาฉายในสหรัฐนะคะ โดยให้เหตุผลว่าอุตสาหกรรมภาพยนตร์ของอเมริกากำลังถดถอย เนื่องจากประเทศต่างๆ มีการอุดหนุนให้ผู้ผลิตภาพยนตร์ไปผลิตในประเทศนั้นๆ ซึ่งทรัมป์มองว่าเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงแห่งชาตินะคะ
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นใหญ่นะครับกรณีที่มีภาพของทรัมป์แต่งกายเป็นโป๊ปซึ่งเป็นภาพ AI เนี่ยเผยแพร่ทั่วโซเชียลนะครับเรื่องนี้ทางโดนัลด์ทรัมป์ออกมาพูดเหมือนกันนะครับก็ตอบคำถามผู้สื่อข่าวถึงภาพ AI ที่ทำให้ทรัมป์นั้นกลายเป็นพระสันตะปาปาเผยแพร่ในโลกออนไลน์ครับโดยทรัมป์เนี่ยบอกว่าผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับมันมีคนแต่งรูปผมแต่งตัวเหมือนพระสันตะปาปาแล้วเผยแพร่ไปทางอินเทอร์เน็ต ไม่ใช่ผมที่ทำผมไม่รู้ว่ามันมาจากไหนบางทีอาจจะเป็น AI แต่ผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลยผมเพิ่งเห็นเมื่อคืนนี้เองที่จริงแล้วภรรยาของผมคิดว่ามันน่ารักดีเธอบอกว่ามันดีไม่ใช่หรอ ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อนะครับว่าความจริงแล้วก็คือภาพนี้ถูกเผยแพร่บนบัญชีของทำเนียบขาวแม้ว่ามันจะสร้างขึ้นโดย AI ก็ตามนะครับแม้ว่ามันจะเป็นเพียงเรื่องตลกเป็นเพียงมีมแต่การนำข่าวนี้ไปเผยแพร่บนช่องทางของทำเนียบขาวนั้นจะทำให้ความน่าเชื่อถือของทำเนียบขาวลดน้อยลงหรือไม่นะครับทรัมป์ก็ตอบกลับบอกว่าหยุดพูดเถอะมันเป็นเพียงการกระทำของใครบางคนเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นไม่เป็นไรต้องมีความสนุกสนานเล็กน้อยบ้างใช่ไหม ซึ่งเรื่องนี้ครับชาวคาทอลิกก็ได้ออกโรงวิพากษ์วิจารณ์ภาพดังกล่าวอย่างรุนแรงนะครับอย่างเช่นพระคาร์ดินัลทิโมธีโดแลนนะครับของสหรัฐกล่าวเมื่อวันอาทิตย์บอกว่ามันเป็นเรื่องไม่ดีแต่ก็ปฏิเสธที่จะบอกว่าทำเนียบขาวควรจะขอโทษชาวคาทอลิกที่ไม่พอใจหรือไม่ครับ
ค่ะมีความเคลื่อนไหวของผู้นำรัสเซียนะคะ อย่างประธานาธิบดีปูตินในวัย 72 ปี ซึ่งดำรงตำแหน่งผู้นำประเทศมายาวนานที่สุด นับตั้งแต่ยุคของโจเซฟ สตาลินค่ะ ได้ให้สัมภาษณ์พิเศษนะคะ ออกอากาศเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ปูตินบอกว่าเขาคิดถึงการสืบทอดตำแหน่งอยู่เสมอ แล้วก็เสนอด้วยว่าอาจจะมีการแข่งขันกันระหว่างผู้สมัครหลายคนให้ประชาชนตัดสินค่ะโดยพูดถึงปูตินซึ่งเป็นอดีตพันโทสายลับ KGB ได้ขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีตั้งแต่ปี 2542 นะคะจนถึงปี 2551 จากนั้นก็ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจนถึงปี 2555 แล้วก็กลับมาเป็นประธานาธิบดีอีกครั้งตั้งแต่ปี 55 จนถึงปัจจุบันค่ะซึ่งในภาพยนตร์ของสถานีโทรทัศน์แห่งรัฐที่ฉายเกี่ยวกับช่วงเวลา 25 ปีของปูตินในฐานะผู้นำสูงสุดก็มีช่วงที่ผู้สื่อข่าวถามปูตินว่าคิดถึงการสืบทอดตำแหน่งหรือไม่ เขาก็บอกว่าท้ายที่สุดแล้วทางเลือกจะเป็นของประชาชนเพื่อชาวรัสเซีย และเขาคิดว่าควรมีคนคนหนึ่งหรือหลายคนให้ประชาชนมีทางเลือกด้วยค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับในช่วงวันหยุดที่ผ่านมาในประเทศจีนในวันแรงงานนี่ถือว่าคนจีนเที่ยวกันเยอะมากโดยเฉพาะการท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นภายในประเทศนะครับการท่องเที่ยวภายในประเทศจีนคึกคักมากๆครับในช่วงวันที่ 29 เมษายนถึง 6 พฤษภาคมก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลที่สนับสนุนการท่องเที่ยวในประเทศโดยบริการขนส่งของจีนรายงานจำนวนผู้โดยสารเพิ่มขึ้นอย่างมากตั้งแต่พฤหัสบดีที่แล้วนะครับซึ่งเป็นวันแรกของวันหยุดแรงงาน ผู้ให้บริการรถไฟบอกว่าการเดินทางหนาแน่นครับตั้งแต่ 29-6 พฤษภาคมโดยคาดว่าการเดินทางโดยรถไฟสูงถึง 144 ล้านเที่ยวครับในช่วงเวลาดังกล่าว จุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับช่วงสัปดาห์หยุดยาวก็ได้แก่ปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้ กวางโจว เฉิงตู หางโจว อู่ฮั่น เซินเจิ้น ซีอาน หนานจิง แล้วก็เจิ้งโจวนะครับในขณะเดียวกันทางด้านกระทรวงคมนาคมของจีนก็คาดว่ามีการเดินทางข้ามภูมิภาคมากกว่า 1,460 ล้านครั้งในช่วง 5 วันที่ผ่านมานะครับส่วนการจราจรบนท้องถนนก็เพิ่มขึ้น คนเที่ยวกันเยอะมากๆ การโดยสารโดยเครื่องบินครับก็เดินทางถึง 11.15 ล้านคนในช่วงวันหยุดก็ถือว่าเพิ่มขึ้นกว่าปีที่แล้วครับ
ค่ะซึ่งในช่วงวันหยุดยาวของจีนนะคะสิ้นสุดเมื่อวานนี้นะคะผู้ชมปรากฏว่ามีเหตุเรือท่องเที่ยวล่มถึง4ลำค่ะแล้วก็เป็นเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย10รายนะคะมีคนมากกว่า80คนตกลงไปในน้ำหลังจากที่มีลมแรงในพื้นที่ท่องเที่ยวในมณฑลกุ้ยโจวทำให้เรือเนี่ยล่มหลังจากที่เกิดพายุฝนแล้วก็ลูกเห็บพัดถล่มบริเวณตอนบนของแม่น้ำอู่ซึ่งเป็นแม่น้ำสาขาของแม่น้ำแยงซีแม่น้ำที่ยาวที่สุดในจีนค่ะตามรายงานได้บอกว่าเรือที่ล่มแต่ละลำนะคะสามารถบรรทุกผู้โดยสารได้สูงสุดประมาณ40คนแต่ว่าไม่ได้บรรทุกเกินพิกัดแต่ว่าระดับน้ำเนี่ยสูงแล้วมีพายุพัดเข้ามากระทันหันมีหมอกหนาปกคลุมผิวน้ำโดยที่มีเรือ4ลำประสบเหตุแต่ว่ามีเรือ2ลำที่ไม่ได้มีผู้โดยสารค่ะส่วนลูกเรือทั้ง7คนสามารถช่วยเหลือตัวเองได้บางคนว่ายน้ำหนีออกมาได้อย่างปลอดภัยแต่ว่าตามรายงานก็คือมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ทั้งหมด10ศพนะคะ
ครับ คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ต่อไปหลายคนตะลึงเหมือนกันว่าอนาคตเนี่ยมันเข้ามาใกล้มากกว่าที่คิดนะครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะของโรงงานแห่งหนึ่งในประเทศจีนนี่ฮะ จะเห็นว่ามีหุ่นยนต์ตัวหนึ่ง ตื่นขึ้นมาอาละวาดตีแขนใส่มนุษย์ พยายามปลดเปลื้องตัวเองจากโซ่ที่ผูกติดมันอยู่กับเครนนะครับก็กลายเป็นภาพหลอนสำหรับวงการหุ่นยนต์ในประเทศจีน จากภาพเนี่ยจะเห็นว่าหุ่นยนต์ตัวนี้ถูกผูกไว้กับเครนแขวนขนาดเล็กมันก็ได้แกว่งแขนไปมาอย่างรุนแรงพยายามที่จะมุ่งทำร้ายคนที่อยู่ใกล้หน้าคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งชายคนนั้นต้องก้มตัวหลบในขณะที่ชายคนที่ยืนอยู่ด้านหลังหุ่นยนต์ก็ต้องถอยหนีเหมือนกันหุ่นยนต์ตัวนี้ฟาดแขนซ้ำๆไม่หยุดด้วยความเร็วและความรุนแรงที่เพิ่มมากขึ้นจากนั้นก็เริ่มเดินไปข้างหน้าพยายามจะปลดเปลื้องตัวเองออกจากเครนที่แขวนมันไว้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยไม่ทราบสาเหตุก็ทำให้เกิดกระแสฮือฮาทางออนไลน์นะครับมีผู้ชมที่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์น่าสะพรึงกลัวนี้คอมเมนต์หนึ่งบอกว่ามันเริ่มขึ้นแล้วอีกรายเนี่ยบอกว่าแทบรอไม่ไหวที่จะเห็นสงครามหุ่นยนต์กับมนุษย์นะฮะ ก็ยังไม่มีรายงานว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นครับ
ค่ะพาผู้ชมไปดูภาพน่ารักน่ารักกันบ้างดีกว่าค่ะเป็นภาพของเจ้าชายหลุยส์แห่งอังกฤษนะคะพระโอรสในเจ้าชายวิลเลียม ทรงล้อเลียนเจ้าชายจอร์จค่ะ พระเชษฐาของพระองค์เองนะคะในระหว่างร่วมพิธีวันรำลึกวันแห่งชัยชนะในยุโรปที่กรุงลอนดอนเมื่อวานนี้นี่เองค่ะคือในคลิปนี้เนี่ยจะเห็นว่าเจ้าชายหลุยส์ทรงสะบัดผมของพระองค์ก็ทำตามนะคะหลังจากที่เจ้าชายจอร์จทำแบบเดียวกัน คลิปนี้นะคะ ระหว่างที่สมาชิกราชวงศ์อังกฤษได้ทรงร่วมรับชมขบวนพาเหรดทหารอันยิ่งใหญ่รำลึกถึงวันครบรอบ 80 ปี วันแห่งชัยชนะในยุโรปนะคะ เดี๋ยวเราตามข่าวกันต่อในเรื่องเล่าเช้านี้ค่ะ วันนี้เราจะลากันไปด้วยภาพของภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นที่จอร์แดนค่ะ ที่มีการอพยพนักท่องเที่ยวหลายร้อยคนนะคะ ออกจากแหล่งโบราณคดี มรดกโลกเมืองเปตรา ซึ่งเป็นนครหินแกะสลักโบราณ ซ่อนตัวอย่างลึกลับอยู่ในหุบเขาที่โด่งดัง เจอกับฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันนะคะ จนตอนนี้ทางการสั่งปิดสถานที่นี้เป็นการชั่วคราวแล้ว ลากันไปด้วยภาพนี้จากจอร์แดนนะคะอีกสักครู่ติดตามเรื่องเล่าเช้านี้ค่ะ